นะครับทุกคน
ดูสีดิเขียว ใช่ไม่เอ่ย อ๋อนี่เจอแต่ตัวเมีย โอ้
โอ้ เอาช็อตแบบเมื่อกี้หน่อยเพื่อน จะได้ตัวตัวเมียนะ ได้ปลาตัวสีเขียวครับ อีปลาตัวสีเขียว แล้วก็จะมีตัวเล็กๆอีก สวัสดีครับ ขอซ้อนปลาหน่อยนะครับ
เขียวเขียวเขียวบีบเลยเมื่อกี้ขึ้นมา ของแท้กูว่าตัวเนี้ย หางใบโพด้วยนั่นไงกูว่าแล้วเพื่อน
นั่นไงนั่นไง
มึงดูหางมึงดูคลิปละคลิปคลิปตรงปลายหางมันจะแลบเห็นปะ
ไหนเนี่ยเพื่อน
เห็นปลายหางปะ
ตอนนี้เห็นไปหางอยู่
มึงดูปลายหางพวกนี้มันต้นเห็นปะ
อ่า
นี่มันจะยาวนั่นนะเห็นไหม
ไหนมึงหันมาอีกหน่อยดิ
เวลามันมันเวลามันสะบัดอะมันจะเป็นใบโพเลย
เหรอ
ดีแล้วเพื่อนตัวที่กูอยากได้
อืมมันมีอยู่ในนี้อยู่แล้วใช่ไหม
นี่เนี่ยใช่ใช่
อืม
ดูดิมึงดูหางมันดิ
ไหนตัวไหนอะมึงชี้ดิ
ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อตัวนี้คือข้างในตรงนู้นเหรอมองไม่เห็นเลยตัวนั้น
ฮะ เดี๋ยวมึงดูนะเดี๋ยวดูมันสะบัดหาง
มาถ่ายฝั่งนู้นถ่ายฝั่งนู้น
มึงดูหางมันแหลม
โอ้สีมันสีมันเขียวแหลมใช่
เห็นปะ
แล้วหางมันไม่เหมือนเพื่อนทุกคน
เดี๋ยวพอมันจะกลางมันจะเป็นหางใบโพเพื่อนมันจะเป็นเหมือนใบโพอะ
เห็นปะ อืม
แบบตรงปลายแหลมอะ
อ๋อ คือตัวโหดนะตัวนี้คือตัวโหดนะครับทุกคน
ดูสีดิเขียวไหม
ดูดิสีสีเกล็ดเขาอะ
เขียวยันตาเลยอะ
เขียวเปลือกตาเลยนะทุกคนตัวนี้ โอเคจากบ่อนี้เลยบ่อเดิมครับ
แท้กูว่าชุดเดียเพื่อน
ของแท้ของแท้
คิดมันอยู่
ลูกปลาธรรมชาติครับแต่คือผมไม่ได้เอาไปนะครับตัวเล็กๆแบบนี้
อืมเลี้ยงไปก่อนนะ
มาเลี้ยงไว้ก่อนนะคือแบบ
หาไว้ปีหน้า
เนี่ยมัน อีกไม่กี่เดือนที่จริงมันก็โตนะใช่ไหมอีกไม่กี่เดือนมันก็โตแล้ว
อืมใช่แต่จริงๆมันเล่นสีได้แหละแต่พอมันกัดมันสู้เขาไม่ได้ทีเพื่อน
เออใช่แต่เราต้องเอาไปเลี้ยงต่ออะไรแบบนี้คือเราปล่อยมันอยู่ในธรรมชาตินี้ดีกว่ามันจะได้แข็งแรงนะครับ
ใช่กระดูกไม่แข็งเท่าไหร่ อืมเราเสียเอาไปหมดเลย
เออ <laughs> ใช่
ครับนี่มาคัดไป
เราดีนะครับเอาแต่ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ มันอยู่น้ำลึกตรงนี้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงลงไปลึกแล้วเพื่อน
จริงๆไปมันอยู่น้ำลึกตรงนี้มึงดูดิเนี่ยปลาเพียบ พอเย็นแล้วน้ำมันร้อนไง
หล่อลึกเกิน
เนี่ยไปเนี่ยเพื่อน
ปลาตัวเบลอเลยโอ้เนี่ยเนี่ย
เนี่ยเพื่อนเนี่ยคู่มันเลยเนี่ยเนี่ยคู่มันเนี่ย
เนี่ยเนี่ยตัวสีแดงเนี่ยตัวสีแดงเนี่ย
เนี่ยกำลังบวกกันอยู่เนี่ย
โอ้กำลังบวกกันอยู่เลยเนี่ยดูดูดิโอ้เป็นไง
เกกแหกเนี่ยเหงื่อจะแหกไปเลยเอาไปด้วยคู่เนี้ย
โอ้ เอาไปเอาไปเอาไปเอาขวดกันแป๊บนึงเดี๋ยวมา
บอกแล้วแม่งไปอยู่น้ำลึกหมดไอ้สัส
<laughs> เฮ้ยดูมีมีปลาอะไรด้วยไม่รู้นะครับ
บอกมีทุกอย่างสระเนี้ยเพื่อนมีทุกป่าธรรมชาติอ่ะ
ปลาอะไรมีขาด้วยปะเนี่ย
ดูดิ โอ้สีแดงนี่สีนี้ที่เด็กคนนั้นชอบเพื่อนนี่สีแดงเนี่ย
อ่ะ
สีแดงนี่ตัวที่ว่าน้องนั้นเอาไปดูหางไม่เหมือนกันเห็นปะหางจะแตกต่างกันมากเลย
อ่า อ่าใช่หางมันจะแบบมันอ้วนๆนะหางนี่มันจะอ้วนแต่หัวหางนี่มันจะแหลมเปียบเลย
มาดูตัวนี้ เดี๋ยวพอบานแม่งจะโคตรสวย
อ่า ได้เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบดูกันนะครับปล่อยไว้นะครับในนี้ก็คือบ่อนี้ก็ผมกะว่าน่าจะเกินสิบปีนะครับก็คือช้อนมาก็คือเจอแต่ลูกปงลูกปลาเต็มไปหมดเลยนะ
อืม
เอาดิ อืม